สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเปิ้ลจะพาไปซื้อสไลม์ของเล่น แต่ละชิ้นนี่ถูกใจทุกชิ้นเลยค่ะป้าเปิ้ลจะพาไปซื้อในห้างนะคะ แต่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ป้าเปิ้ลด้วยนะคะ เราเดินมาเราก็เจอ LOL เซอร์ไพรส์อะค่ะ ดูสิคะมีหลากหลายแบบเลย ชอบแบบไหนเลือกกันได้เลย ดูเรื่อยๆก็ดูมีของเล่นมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นสไลม์นะคะ อันนี้ก็เป็นสไลม์ สไลม์ที่แบบเหมือนมีเม็ดโฟมอยู่ข้างในอะค่ะ อันนี้เป็นชุดเจ้าหญิงนะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะค่ะ เดินมาดูสิคะของเล่น อุ๊ย มีที่ใส่นิ้วด้วย เดินไปแถบนี้ก็จะมีเป็นรถอะค่ะ อันนี้เป็นแคชเชียร์ชุดเก็บเงิน มีเครื่องซักผ้า อันนี้จะเป็นเพโดนะคะ แล้วใกล้ๆกันก็จะเป็น อันนี้จะเป็นสไลม์ สไลม์ไดโนเสาร์บีบอะค่ะ เอาสไลม์ใส่ไปแล้วก็บีบๆ อันนี้เป็นพวกเซอร์ไพรส์ตุ๊กตาอยู่ข้างในอะค่ะ เราต้องสุ่มเอาว่าเราจะได้ตุ๊กตาอะไร แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์สัตว์โลกใต้ทะเลอะค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นพวกฮัชชิมอลนะคะ มีหลายแบบเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห ของเล่นน่ารัก เป็นหมา เป็นของเล่นหมาก็มี แล้วก็เป็นพวกแคชเชียร์เนี่ยค่ะ อาบน้ำหมา เป็นของเล่นอาบน้ำหมา มี นี่มีกระเป๋า โอ้โห เดินไปดูกันเรื่อยๆเลย เจอสกุชชี่ด้วยค่ะ สกุชชี่สวยๆ หลายแบบหลายตัวเลยค่ะ ลองบีบดูก็สโลว์นะคะ ก็มาเจอสไลม์อีกแล้ว สไลม์หลายสีด้วยค่ะ เดินมาเรื่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นดินเบา อุ๊ย อันนี้สไลม์อะค่ะ สไลม์ที่มันมีแบบของเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในว่าเราจะได้อะไร จะเป็น โอ้ อันนี้เป็นนิ้วมือไหมคะ สไลม์แบบสไลม์เซอร์ไพรส์ ต่อไปก็อันนี้ก็เป็นสไลม์เม็ดโฟมนะคะ สไลม์เม็ดโฟม เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอดินเบาค่ะ อุ้ยมีของให้เลือกมากมาย มีตุ๊กตา มีตุ๊กตาไว้เป็นพวงกุญแจด้วย น่ารักปุ๊กปิ๊กเลย เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอพวกเครื่องเขียนกระเป๋าดินสอสติกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะ ป้าเปิ้ลจะพาไปดูเครื่องเขียนสวยๆกันอีกนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ